ฟรี
An enemy has been defeated.
ตีดิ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  fighter carry ดักอุ้ย ไม่กลับโดนน้ำไปดู นี่ buff มาติเขาต้องใช้แบบนี้ครับเพื่อนๆคุณก็มาว่ะปฏิเสธไม่ได้อะไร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 อุ้ย โดนอีกแล้วอ่ะน้อง เอา ไม่ตันหนึ่งสองสาม CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้งเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กับ Tel'Annas แต่ว่าผมจะไม่ขึ้น rune และ item ให้ เพราะว่าอันนี้เป็น Tel'Annas offlane ยังไงล่ะ เอ้ยเชิงด้วยวะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
เรื่องของการ buff ultimate มั้งนะครับ skill สามความเสียหายพื้นฐานนะครับจากสามร้อยกลายเป็นสามร้อยห้าสิบ บวกอ่า หนึ่งจุดห้า เอ ดี แบบเก่า หนึ่งจุดศูนย์ เอ ดี นะครับเออ ก็บวกกับสเกลแบบพวกกายภาพให้มันแรงขึ้นแต่ว่าในเรื่องของ ulti มันก็ถามว่า
ยังไม่พร้อม
คือมันโดนยากอยู่นะครับถ้าไม่ได้เล็งดีๆแบบจังหวะดีๆอะไรอย่างงี้นะ เอออันนี้ก็อาจจะเป็นแบบ สาวๆชอบเล่นกันนะครับตัวนี้ หนุ่มๆก็ชอบเล่นแบบมี skin แบบสวยๆ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
เป็นตัวเล่นง่ายเนาะ ว่า มาแก้ฉันเหรอเอามาแก้ฉันเหรอเอาเอามาแก้ฉันเหรอก็ต้องบอกกันนะผมกด Tel'Annas มาเลยผมผมรีบทำคอนเทนต์นะช่วงนี้อาจจะลงช้าลงลงช้าหน่อยนะครับช่วงนี้เออแต่มาทุกวันนะครับ ถ้าวันไหนไม่มาคือแบบว่าเป็นเป็นหวัดเป็น ไม่สบายนะครับ
ฉันจะส่องแสง
วันที่หายไปอะ
มืดกลืนกินพวกคุณ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
หายไปอยู่สองสามครั้งอะร่วง ชาร์ปชูชาร์ป flicker แน่นอนจังหวะนี้ดู ulti นะ โอ้โหนี่ปั๊บมาไม่ต้องใช้แบบนี้ ตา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 เซียนยังไงล่ะ
ถูกโจมตี
ชี้เลยครับ
ยังไม่พร้อม
กลางอาณาเขต ธนูสั่งตาย
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อันนี้เอาไปเล่นในเลน carry พอนะครับเพื่อนๆเอ่อในยุคนี้มันมี assassin ล้วง ค่อนข้างที่จะเยอะเอออย่างพวกฉลามเอ่อซิลิเทียมันปรับมาโหดมากนะครับ เป็นตำแหน่งป่าผมว่า meta มาหรือเปล่าเนี่ย ค่อนข้างกลัวนะครับ
พลังนั่นจะดีหรือร้าย
คือเล่นปกติเราก็ต้องหาตัวแก้มูราดอยู่แล้วแบบโอเมนฉี ยีน่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อีปอดหนึ่งฟรี
An enemy has been defeated.
ตีดิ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 
Defeated an enemy.
โอ้กูโดนว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กลางอาณาเขต ธนูสั่งตาย ไปไหนวะมาแล้วดิ
จงส่องสว่าง
เสียหายแล้วกดไปแล้วด้วย
สิ่งที่
อย่าให้ถึงตัวพอ
คือสิ่ง
เก็บมาแตกไม่ให้เก็บหรอก
ไปแล้ว
นัดตายตายอยู่ดี
Defeated an enemy.
มันจะมีนัดหนึ่งนะครับแบบว่าพวกไวเลสที่มันกิ้งยิงเออมันก็ยิงได้มันจะมีนัดหนึ่งที่มันยิงเข้าก่อนกลับล่าง ลองยิงดูว่าเผื่อเลือดเขาน้อยๆอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนๆเห็นเลือดมูราดน้อยแล้วตอนสับนะ
ฉันเห็นและรับรู้
แต่เลือดเราต้องเยอะด้วยนะไม่งั้นยืนเขาสับก็ตายนะครับ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
Your team has destroyed a tower.
เรากลัวกลัวเสียที offlane มันสองหนึ่งอยู่แล้ว บางเกมก็เพื่อนมาช่วยก็ชื่นใจ
skill สอง ยังไม่พร้อม รวมตัว
มากลาง
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
มากลางมันไม่ได้เลยเลยวะผมว่า อ๋อได้อย่างหนึ่งครับ คลิป
รวมตัว คำสั่งถูกประมวลผล
คลิปแน่นอน
ถอย
คีครับคีเกมนี้ไม่มีแท้งนะเออมี มีอยู่ตัวเดียวนะครับมีปลาหมึก
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้
มีหมึกมีหมึก
An enemy has been defeated.
ปลาหมึก เรียกหมึกครับ
Your team has destroyed a tower.
ไม่มาหรอวะ แล้วเขาไปไหนครับเนี่ย
จงส่องสว่าง
fighter carry ดักอุ้ย
Ultimate.
ไม่กลับโดนน้ำไป
An enemy has been defeated.
ดู นี่
Your team has destroyed a tower.
บัฟมาติเขาต้องใช้แบบนี้ครับเพื่อนๆแม่โอ้ก็ยอมแพ้เลย
Shut down.
ไม่มีหนี ทะลวงอย่างเดียวเดี๋ยวไอ้เกมแล้วกันนะครับผมนี่กี่นาทีจบวะเนี่ยโคตรไว ไอเทมไปบัดเพิ่งได้คีชิ้นแรกเลยอ่ะ
ฉันเห็นและรับรู้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เข้าคลิปเหรอเข้าคลิปต้นเกมเรานะต้นเกมเรานะเอามา offlane เรานะ
จงส่องสว่าง
หนึ่งสอง สามและ โอ้โหมันติดคี วันนี้มีเด้งเลือดนะ โอ้ช็อตนั้นได้เลยนะครับเนี่ย
ฉันเห็นและรับ
ไปเลย first blood ครับสลัดดิกตู แล้วเขาไปทะลวงคนเดียวนะนะ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ไปเอาไปเอาแพนด้าโคตรเถื่อน
จงส่องสว่าง
มาถึงคราวเราบ้างนะครับอันนี้ก็ย้ำอีกทีว่าเอาไปเล่นในเลน carry จะง่ายกว่านะครับ อืมเอาพลังแฝง
นี่คือลูกศรของ
เงินมาอย่างนี้ซัดไม่มี flicker ด้วยไม่มี flicker ด้วย
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมน
เฮ้ยพุ่มบนพุ่มบน มันแจ้งเตือนมันแจ้งเตือน หวัดดีจับ
กลางของเราถูกโจมตี
หวัดดีครับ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 เลเวลสามนะครับสามนะครับสามนะครับกดดันอย่างสุดอย่างสุด เฮ้ย
ฉันเหลือน้อย
ฮึด ฮึบส่วนส่วนส่วน โอ้มันบ้าด้วยว่ะโอ้แล้วมันไม่ตายด้วย จุบจับจุบจับเออ เดี๋ยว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 ฉันแค่ฉันแค่เอาเงินตรงนี้ ฉันเสีย flicker ไปแล้ว ไม่ ไม่ ไม่เอาแล้วกันนะครับผมยังยืนยันอยู่ว่าผมยังไม่เปลี่ยนรองเท้าก่อนแล้วกัน กูโดนปั๊มเพื่อนในเลนกูไม่แพ้กูโดนปั๊ม
ดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับ
ต้องมา ลำบากลิกเตอร์อีกนะครับ จริงต้องไปอยู่กับแวนนะ แต่จริงปล่อยผมอยู่คนเดียวก็ได้จริงผมโดนปั๊มเฉย
ไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย คือต้นเกมมันเบามากถ้า ถ้าเอามา off นะครับเออรู้สึกว่าตำแหน่งที่โหดที่สุดสำหรับซินิเทียก็เป็นตำแหน่งป่า ถ้าในยุคนี้นะแบบปัจจุบันเลยนะครับ
แสงไม่ให้ความมืด
ที่ผมลงคลิปไปแล้วนี่คือปัจจุบันแล้ว
ปฏิเสธไม่ได้
มึงก็มาว่ะปฏิเสธไม่ได้อะไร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 อุ้ย กูโดนอีกแล้วอ่ะน้อง รอ วิ่งไม่ได้ผมว่าจะลอง test ใน ulti คือมันไวมากแต่ละคน damage สำหรับณตอนนี้ถามว่า Tel'Annas เป็น meta ไหมก็ต้องตอบเลยว่า อาจจะยังนะนะครับอาจจะยังนะ ตัว meta ทุกวันนี้ก็มี แต่ไม่ใช่ตัวเนี้ยเออ คาเฟนี่ครับ คาเฟนี่วิฟ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วน
ในพุ่มเลยในพุ่มกูตันให้อีกที กูโดนเมมอีกแล้วมันเมมกูเพื่อนกูตันสองให้ ทางฉลับ สวย เออ มันเข้าแต่ผมมามันไม่ลงตัวอื่นบ้างหรอวะ เป็นแครี่อยู่ฟาร์มครับหรือกูเจอแพนด้าอีก
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่
เอากลางเพื่อนเอากลางบีบบีบบีบกลางบีบกลางบีบกลาง ถ้ามันสอยบนเอากลางเพื่อน สอยบนเอากลาง เออเออเออแพนด้าโพไอแพนด้าโพ คุณเรียกครั้งที่ครั้งที่แปด
ฉันจะทำลาย
เอาเดินมามาวะอุ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยสวยน้อง โอ้ซ้ายมาอีก ผมว่านะมันต้องปรับ Iron Body เว้ย ต้องเพิ่ม Iron Body มาด้วยแม่งโดนตันก็คือมันโดนขัดเลยอ่ะ ถึงมันจะแรงก็ถึงมันยิงมันยิงไม่ออกมันก็ เป็นแบบเมื่อกี้นะครับ คุณโดนแปะฟรีอีสปอร์ต
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ฉันจะส่องแสง skill ultimate
โอ้ไม่ได้กลับอีก อ่าป้อมขวาแล้วกันถ้างั้น เซตนี้ไม่มีทารอนนะครับทารอน มันไม่ เกมนี้มันมีตัวมานะแต่ก็ดูดเลือดไม่ค่อยจะได้นี่ครับ แบบว่าอาจจะต้องกลับบ้านบ่อย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วน
เป็น Broken Spear ไปครับเกมนี้ก็บางๆนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีแทงหนาๆแล้วโดนจับไปแล้วรอ ตันเนี่ยเชนซีซีอีกทีนึงหลบมาดิครับ หลบมาดิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไกลๆไอ้นี่ปาระเบิด มันปาลูกน้อยหนากูซอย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  ซอยอีกที
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
ผมบอกแล้ว มีแต่คนเม้มผม คือ carry ตัวอื่นตัวตัวอื่นก็มีที่วางระเบิดไกลๆไม่วาง
โจมตีบ้านศัตรูเลย
อ่าฮะขวาต่อครับขวาต่อครับเดี๋ยวปึ๊บค่าหนึ่งตัวด้วยพลังแฝงที่เรามานะครับ หมาม่วงมันจะเข้า เอ้ยนี่ไม่ใช่แล้วเนาะ นี่ไม่ใช่ครับ back to back ครับ back to basic กลับไปฟาร์มเหมือนเดิม โอ้ในเกมนี้ต้องใช้ flicker ไว้หนีว่ะไม่ได้ใช้ flicker ไว้ลาดว่ะ
เห็นและรับรู้
บ้าน่ะ ไอ้เพนด้า แกเก่งจริงๆเลย Broken Spear เฮ้ยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะครับสามชิ้น สามชิ้นมหาเทพกลางอาณาเขต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จูจัตสึ เทลอานัส ผมว่ามันต้องมีขี้ว่ะ เอาธนูตีไกลก่อนแล้วกัน คราวนี้เราจะกางอาณาเขตแบบคูณสองนะครับ กางอาณาเขต ธนูยิงไกล โอ้โหแม็กแป๊เดียว ก็โดนเราเลยอ้อนจุกแต่ว่า ตัดภาพมาอีกครั้งก็คือผมตายใช่ไหมแล้วก็ทีมก็ตายหมดเลยครับ
ฉันเห็นและรับรู้
ครับผม นี่ มาแล้ว แครี่ดักพุ่ม มานี่นี่นี่คลิปตัวนี้คลิปนี่นี่คลิปเล็ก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 มาเอามาเอามาเอา กูไม่ตันหนึ่งสองสาม
You have defeated an enemy.
ไม่ได้ดับแดงนะครับเนี่ย สรุปแวนง่อยกว่าเทลสวยเพื่อนกูว่าจะไม่กูว่าจะพิมพ์ซะหน่อย กูไม่ต้องพิมพ์ละ
ฉันเห็นและรับรู้
โดนโดน โดน โอ้กูโดนกด เอาละครับคราวนี้ด้วยการเล่นของเราครับเราไม่ต้องพิมพ์ละ ว่าจะส่วนสักดอก มึงคิดว่า Tel'Annas เนี่ย offlane มันอยู่กี่คน ยกเว้นลิกเตอร์มาช่วยอยู่ช็อตหนึ่ง กับช็อตแรกกับช็อตแรกที่เข้าไปเวทอ่ารับแดงนะครับ เออที่เหลือกูว่าตามยถากรรม <laughs> เฮ้ย ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วอะครับ
พุ่มไม้
อืม
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงใน
ไม่ต้องพิมพ์แล้วอะครับ แบบอันติครั้งนี้ตายครับกูยิงใครก็ตายแล้วเนี่ย ปัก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 เออ เออ ไม่ไหวแล้วเออกูซอยไกลด้วยซอยไกลด้วยซอยกูต้อง flicker ต้อง flicker ยิงป้อมใจเย็นน้อง มืออีกแล้วเหรอยกใครก็ได้อะที่ไม่ใช่กูอะกูเสีย flicker ฟรีน้อง ซอยซอยปัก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 เออ โอ้จริงๆนะเว้ยมันมีแต่คนเข้ากูอะ ไม่เข้าใจอะ แวนมี ไม่เข้ามันละ แวนเท่เลยนะยิงช็อตเดียวเออ โอเคประมาณนี้สำหรับ Tel'Annas ที่ buff ขึ้นมาใหม่นะครับก็เป็นคอนเทนต์เกรียนเกรียนคลายเครียดกันบ้างนะครับผม มันจะมีตัวอะไรวะมีกบมีดอเดียที่ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับก็ถ้าใครชอบดีฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า เอาว่ะชายชราม้าดีด ต้องม้าดีดด้วยนะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับก็ยิงไปนิดหน่อยนิดหน่อยอัตติล้วนๆนะเนี่ยรอเล่นรอเล่น skill หนึ่งแรงครับ